สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ที่หน้างาน โคกกวดนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ โดยที่บ้านหลังนี้ก็เป็นขนาด หกสิบ ตารางเมตรนะครับ มีทั้งหมด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวนะครับ หนึ่ง ห้องโถงพร้อมระเบียงหน้าบ้าน เป็นโครงสร้างเสาเหล็กนะครับ หลังนี้ ก็เป็นสีเทา อ่อนตัดเทาเข้มเนาะ ก็ ราคารวมค่าของค่าแรงนะครับ เบ็ดเสร็จหลังนี้ก็อยู่ที่ สามแสน แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ โดยที่จะมีงานเพิ่มเข้ามาก็คือเป็นงาน โคม ไฟกิ่งด้านหน้านะครับ เพิ่มมานิดหน่อย แล้วก็จะมีรายละเอียดภายในนิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยว จะพาลูกค้าเข้าไปชมนะครับ ว่า หลังนี้มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากภายนอกกันก่อนนะครับ โดยที่หน้ากว้างของหลังนี้ก็จะอยู่ที่ หก เมตรนะครับ ยาว สิบ เมตร ก็คือระเบียง สอง เมตรเนาะ แล้วก็ความกว้าง หก เมตร โดยพื้นที่ระเบียงก็อยู่ประมาณนี้ ลูกค้าก็ได้ซื้อไฟ เป็นโคมกิ่งเนาะ ให้มาติดตั้งให้บริเวณด้านหน้าตรงนี้ โดยที่ที่เรามีให้ลูกค้าเลยก็คือเป็น หลอด ฟลูออเรสเซนต์ยาวนะครับ ก็คือด้านบนสองหลอดเนาะ เป็นเสาเหล็กนะครับ หลังนี้ ก็ กระเบื้องข้างหน้าก็จะเป็นกระเบื้องขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ นะครับ ก็จะมีบันไดให้หนึ่งขั้น โดยที่บันไดเราก็จะใส่เป็นกันลื่นให้เลย นี่ เราจะใส่กันลื่นไว้ เวลา เปียกน้ำฝนหรือว่าอะไรก้าวจะได้ไม่ลื่นเนาะ เสาเหล็ก บริเวณเสาเหล็กเนี่ย ตัวฐานมันเนี่ยเราก็จะยกขึ้นมา ยกขึ้นมาเป็น ฐานให้เนาะ เพื่อไม่ให้เหล็กสัมผัสน้ำโดยตรง ก็ มันจะได้ไม่เกิดสนิมง่ายๆเนาะ ประตู ประตูก็จะมีขนาดอยู่ที่ สองเมตรคูณสองเมตรสิบนะครับ เป็นประตูอลูมิเนียมสีขาวเนาะ โดยที่อลูมิเนียมทุกบานนะครับ เราจะสั่งตัด ทุกบานเลย เราไม่ได้ซื้อสำเร็จมาเอามาติดนะครับ หน้าต่างก็จะมีขนาดอยู่ที่ เมตรสิบคูณเมตรยี่นะครับ ตัวนี้ ข้างหน้าก็จะมีปลั๊กให้ หนึ่งจุดก็เป็น ตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กกาวคู่เนาะ เป็นฝา กันน้ำเนี่ย ภายนอกเราจะใส่เป็นฝากันน้ำให้ทั้งหมดนะครับ บริเวณด้านบน เราก็ เดินท่อ ให้เรียบร้อยนะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยเลย ด้านหน้าก็จะมีประมาณนี้ครับ ทีนี้เราจะไปดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็ ไม่มีอะไรครับก็จะมีเป็นหน้าต่างของห้องนอนสองบานเนาะ ก็คือ เป็นหน้าต่างขนาด เมตรสิบคูณเมตรยี่ เท่ากันเลยสองบานแล้วก็จะมีหน้าต่างห้องน้ำ ก็คือบริเวณตรงนั้นก็คือขนาดหกสิบ หกสิบ สี่สิบนะครับตัวนั้น หน้าต่างระบายอากาศจากห้องน้ำเนาะ โดยที่ตรงนี้ลูกค้าก็ได้เอา A มา จะได้ติดตั้ง A เนาะก็คือฝากจุดไว้ สองจุด เราก็ใส่เป็นฝากันน้ำให้ก่อน รอช่างมาติดตั้ง A เนาะ ด้านข้างก็จะมีประมาณนี้ครับ ส่วนด้านหลัง หลังนี้ลูกค้าได้เปลี่ยนจากประตูออกด้านหลังไปอยู่ด้านข้างนะครับ นี่ เปลี่ยนออกไปอยู่ด้านข้างเนาะข้างหลังเราก็ ไม่มีอะไรครับก็มีแค่หน้าต่าง เป็นหน้าต่างของ ห้องครัวเนาะตัวนี้ขนาด หกสิบ แปดสิบนะครับนี่หน้าต่างบานนี้ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ด้านข้างฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็จะมี เป็นปลั๊กเกาคู่บริเวณตรงนั้นหนึ่งจุดก็ใส่ฝากันน้ำให้เรียบร้อย หน้าต่างสองบานเป็นหน้าต่างของห้องโถงเนาะ ข้างบนก็จะ ลูกค้าได้ ให้เราฝากสายไฟไว้ รอ มาติดตั้งเนาะ ลูกค้าอาจจะต่อเติมเองครับตัวนี้ แล้วก็จะมีประตูตรงนี้หนึ่งบาน มีก๊อกน้ำให้หนึ่งจุด ตัวนี้ก็เป็น A นะครับ เนี่ยบริเวณตัวเนี้ย บริเวณตัวเนี้ยเป็น A ก็จะมีบันไดให้หนึ่งขั้นเหมือนเดิม และที่ด้านนอกก็จะมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในนะครับ ก็เดี๋ยวจะเข้าไปดูด้านในนะครับ เปิดประตูเข้ามาก็จะเจอห้องโถงครับ ห้องโถงก็จะมีขนาดอยู่ที่ สามเมตรคูณหกเมตรนะครับกระเบื้องเป็นกระเบื้องสี่สิบนะครับ หลอดไฟเราก็จะใส่เป็นหลอด แอล อี ดี ให้ สี่หลอดเลย ลูกค้าก็ได้เพิ่มปลั๊กเข้ามาเยอะพอสมควรครับหลังนี้ ก็จะมีการตัดกันเปื้อนเนาะเป็นกันเปื้อนสีธรรมดาเนาะรอบเลย ข้างในเป็นสีขาวควันบุหรี่นะครับ ก็ ไม่แคบครับกว้างอยู่ นั่นก็เป็นตู้คอน sumer นะครับเราก็ได้ test น้ำ test ไฟให้ลูกค้าก่อนที่เราจะส่งมอบเรียบร้อยแล้ว สวยงามครับก็คือไฟเปิดได้ อันนี้ก็เป็น สวิตช์ควบคุมไฟทั้งหมดนะครับ ก็คือ จะมีหน้าบ้านข้างบ้าน ไฟกิ่ง และในตัวบ้านนะครับแล้วก็ไฟด้านข้างสองฝั่ง เดี๋ยวเราจะเปิดให้หมดเลย อ่า ทีนี้พอเราเปิดไฟปุ๊บ ก็จะสว่างขึ้นเยอะครับ ในห้องโถงก็จะมีประมาณนี้โดยที่ตรงนี้ที่ว่าสามจุดก็คือลูกค้าได้ เอาเป็นสวิตช์ไฟครัวเนาะมาไว้ตรงนี้แทนก็คือตัวนี้ ไฟครัวก็จะสว่าง ก็เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูกันเนาะเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน อ่าก็จะมีปลั๊กเกาคู่แล้วก็เป็นสายทีวีตรงนี้ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยว จะพาเข้าไปดูห้องนอนห้องที่หนึ่งก่อน อ่า ห้องนอนห้องที่หนึ่ง เปิดประตูเข้ามาครับก็จะเจอห้องนอนเลยก็จะมีขนาดอยู่ที่สามเมตรคูณสามเมตรนะครับ เราก็ตัดกันเปื้อนให้เรียบร้อย ไฟข้างบนเป็นไฟ ซาลาเปานะครับ ไฟก็มีเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่แคบครับก็พอดีพอดี กับครอบครัวเล็กๆครับ ไซส์สามแสนแปดหมื่นห้าพันบาท อย่างที่ผมเคยบอกทุกคลิปนะครับว่าบ้านเสาเหล็กข้อดีของเขาก็คือเขาจะไม่มีเหลี่ยม ไม่มีเหลี่ยมเสาออกมา เนี่ยเห็นไหมมันจะไม่มีเหลี่ยมเสาออกมา ก็ห้องนอนก็ มีหน้าต่างสองบานเนาะห้องนอนห้องที่หนึ่ง ปลั๊กก็จะมีบริเวณ ตรงนั้นหนึ่งจุดนะครับ ตามนี้เลย แล้วเราไปดูห้องห้องที่สองกันต่อนะครับ ห้องนอนห้องที่สองก็เหมือนกันครับแต่ว่ามี หน้าต่างแค่บานเดียว แต่ว่าขนาดเท่ากันหมดสามคูณสาม หลอดข้างบนก็เป็นหลอด ซาลาเปา ก็จะประมาณนี้ครับไม่แคบ ไม่แคบเลย ห้องนอนกับห้องโถงจบไปเนาะทีนี้เราจะเข้าไปดู ห้องครัวกันต่อ โดยที่ห้องครัวนี้ ทางเข้าก็จะอยู่ที่หนึ่งเมตรคูณสองเมตรนะครับความสูงสองเมตร กว้างหนึ่งเมตรนะครับ ก็ถ้าลูกค้ามีงบ เพิ่มเติมก็สามารถ ติดตั้งเป็นประตูอลูมิเนียมหรือว่าประตูไม้ก็ได้นะครับตัวนี้ นี่ห้องครัว ห้องครัวก็จะมีขนาดอยู่ที่ สองเมตร คูณสี่เมตรนะครับตัวนี้ เราก็จะมีเป็นเคาน์เตอร์ให้ จะเป็นเคาน์เตอร์ตัวนี้เนาะ นี่ แล้วก็มีอ่าง ล้างจานหนึ่งหลุมให้ โดยที่หลังนี้ลูกค้าเพิ่มเข้ามาก็คือ ตัวนี้ ลูกค้าขอปูกระเบื้องขึ้นมาจนถึงขอบหน้าต่างเลย ก็ สวยไปอีกแบบครับ เคาน์เตอร์ก็จะมีประมาณนี้เลย ก็จะมีปลั๊กให้ตรงนี้หนึ่งจุด แล้วก็ตรงนี้เนาะเอาไว้เสียบทีวีเสียบอะไร ตรงนั้นก็จะเป็นห้องน้ำเนาะมีสวิตช์ เป็นสวิตช์ของ ห้องน้ำกับด้านหลังเนาะตัวนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู ในห้องน้ำมันต่อนะครับ ห้องน้ำห้องน้ำก็จะมีขนาดอยู่ที่สองเมตรคูณสองเมตรนะครับแต่ว่าปูกระเบื้องไปแล้วมันก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณเมตรเก้าสิบคูณเมตรเก้าสิบเนี่ย ก็ไม่แคบครับเนี่ย โดยที่เราจะมีให้ลูกค้าก็คือตามนี้เลย ก็จะมี อ่างล้างหน้า แล้วก็ กระจกหนึ่งบาน ใส่ชำระแล้วก็ชักโครกนะครับอันนี้คือรวมในราคานี้เลย กระเบื้อง กระเบื้องพื้นก็จะเป็นกระเบื้องขนาดสามสิบคูณสามสิบนะครับตัวนี้เป็นผิวหยาบเนาะ จะได้ไม่ลื่น ส่วนกระเบื้องผนังก็เราก็ปูให้ถึงฝ้าเลย ก็ตามนี้เลย ส่วนเครื่องทำน้ำอุ่นลูกค้าได้ ซื้อมาให้เราติดตั้งให้เนาะแต่เราก็จะมีฝักบัวแถมให้ แล้วก็ก๊อกน้ำตรงนี้หนึ่งแถมให้ เป็นก๊อกน้ำแบบทั้งเปิดก๊อกได้แล้วก็เปิดเข้าฝักบัวได้เนาะ ครับห้องน้ำก็จะมีประมาณนี้เลยไม่มีอะไรซับซ้อน ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนลูกค้าที่สนใจนะครับในผลงานของทีมช่างเรา เราก็จะ มีการเปิดจองคิวแล้วครับตอนนี้ก็คือ เป็นคิวของเดือน ตุลาพฤศจิกาธันวาสามคิวเท่านั้นนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจหรือว่าได้ดูคลิปนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร หรือว่า Facebook ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ยังไงก็ฝากลูกค้านะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่างเนาะช่างจะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาให้ลูกค้าได้ชมเป็นแนวทาง ยังไงก็ขอขอบคุณครับ